เรามาทำซอสผัดกะเพราพริกแห้งเก็บไว้นะคะเผื่อเวลาทำเราจะทำง่ายๆนะคะ เริ่มต้นที่น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงรสดีนะคะ ครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชานะคะ อูมามินะคะ เศษ1/4ช้อนชาไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 15 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวพร้อมน้ำมันนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกแห้งอะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เอาไปตำหยาบๆแบบนี้ เอาไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆ แล้วปิดเตายกลงเลยนะคะ เนื้อสัตว์ 100 กรัมต่อข้าวราด 1 จานนะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะตัวเองนะ แล้วเราก็จะใส่ซอสที่เราทำตะเกียค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นกับข้าวก็ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะ แต่วันนี้ข้าวราดของกุ้งมันจานใหญ่ใช่ไหม กุ้งก็เลยใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ มันเนื้อสัตว์มันมากกว่า 100 กรัมเนาะ ก็ใส่ใบกะเพราผัดแห้งๆกันแบบนี้เลยค่ะ ไปราดข้าวได้เลย คือรสชาติจัดจ้าน ทำง่าย ทำเก็บไว้ได้เลยนะคะ เผื่อเราเอาไปทำมื้อต่อไปนะคะ เราก็แค่มีเนื้อสัตว์ผัดๆ แล้วก็เอาซอสปรุงรสใส่ไปค่ะ แค่นี้เองง่ายมากๆ กุ้งว่าทำใส่ขวดขายได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยเข้มข้นไม่ต้องไปปรุงอะไรอีกแล้วตัวเอง อันนี้ได้มาจากอะไรนะ ครัวไทยใหญ่อะตัวเอง